ล้างมือบ่อยๆนะครับและปิดปากด้วยครับหน้ากากโควิดนะครับทุกท่านนะครับทุกคนเลยครับ พบกับผู้คนก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ
บรรยากาศล่าสุดท่านผู้ชมสวยงามมากเลยโอ้โห สวยจริงๆเลยแล้วแบบ
นะครับเชิญเลยครับการแข่งขันครับชุดแรกนะครับชุดที่สองการแข่งขันนะครับก็40ฝีพาย50ฝีพายก็ตามเลยนะครับด้วยความรวดเร็วครับ
บรรยากาศ
จะต่อยเป็นลำดับไปเลยนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับการ ทุกส่วนทุกจุดนะครับเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ 99.99% นะครับในช่วงนี้ เป็นช่วงเวลาที่นักกีฬานะครับที่น่าจะมาลงตั้งแต่เมื่อสักครู่นะครับ 10:20นะครับเริ่มทยอยมาตัวในชุดแรกนะครับ30ฝีพายนะฮะ แล้วก็จะทยอยต่อเนื่องกันมาเลยนะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าวันนี้เป็นการแข่งขันระยะ
อากาศ
250 เมตร
อากาศก็เริ่
แป๊บเดียวครับ
มร้อนแล้วล่ะ
แป๊บเดียวก็ประมาณระยะ
แต่ก็ไม่ได้ร้อนซะจน ดูน้ำก็สวย
นาทีนะ ใช่
เยอะจนจะข้ามมาเราไม่ทราบนะครับเพราะว่าเป็นระยะที่สั้นแต่ปีนี้ด้วยครับแต่ละคนก็จะเป็นด้วยนักกีฬาอีกมากนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อวานนี้ครับระยะ 500 เมตร 1 นาทีกว่าๆนะครับแต่วันนี้ คิดว่าครับไม่ถึง 1 นาทีครับ
แน่นอน
แน่นอนครับเพราะจุดนิ่งๆนะครับลองนั่งดูนะครับ ลองนั่งดูว่าจะเดิน200กว่าไปถึงนะถึงได้
ยังไงก็ฝากท่านผู้จัดการทีมด้วยนะครับเราทำการแข่งขัน อย่างเมื่อวานนะครับเราทำการแข่งขันเราระเบียบเรา
บรรยากาศท่าน บรรยากาศโอ้โหแบบ
เรียบร้อยนะครับภายในเรียบร้อยนะครับมีน้ำเรียบร้อย
มันเป็นอะไรที่ มัน สวยงามประเพณีแข่ง
ในวันนี้ระยะสั้นนะครับยังไงก็
ประเพณีแข่งขันเรือ ฝีพายประเภท 50
ให้ทยอยรายงานตัวตามเวลาด้วยนะครับผู้จัดการทีมทุกๆทีมเรือด้วยนะฮะให้ช่วยกันเช็ค
40 50 ฝีพาย ดีมากเลย
และเข้าจุดก่อน
บางมุมมันซูมไม่ได้นะถ่ายมุมกว้างไงมันต้อง
เมื่อวานนี้แล้ว
บางหมวดน่ะ บางหมวดมันจะซูมไม่ได้บางมุมจะซูมได้น่ะอย่าไปแตะตรงนั้นมันน่าวิดีโอ
สวยงามด้วยครับก็ให้นะครับทางโลกเข้าไปด้วยถึงจะว่าเห็นว่าเราดู
ในวิดีโออยู่นี่ มาทำงานของเราเราไม่ต้องอายบางเดินบางทั่วไปเลย บางเดินได้ทั่วไปเลย อธิพันธ์สมบัติลังอย่างอุ้ยละออลังสมบัติลังอธิพันธ์ ชีวิตอยู่เมืองหลวง การทำความดีไม่ต้องอายใคร เรื่องจริง เดินไปดูแถวต้นไม้ เดี๋ยวสักครู่คงจะได้เวลา
โอ้โหนะครับที่ฝั่งนี้ลมแรงครับเมื่อเช้าไม่เท่าไหร่ครับตอนนี้ลมแรงมากครับ โอ้โหใครจะใครมีร่มนะครับระวังนะครับจะปลิวนะครับ ร่มนะครับขึ้นจากตรงนั้นนะครับ ระวังครับระวังระวัง
ก็อย่างที่อาจารย์คำรณนะครับได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ตอนนี้เราจะ
สนามจะเริ่มต้นทางด้านนู้น
แรง
นะครับ
แต่ว่าในช่วงบรรยากาศหน้าหนาวนะครับที่เราที่
แล้วก็จะมาจุด ตรงนี้น่ะ เพราะงั้นสนามเขาจะมาตรฐานมาก
ได้ ร่มเรา
สนามเขาจะ
ก็ ระวังร่มด้วยนะครับหรือว่ามา
มาตรฐานอย่างยิ่งทีเดียว เพราะว่า
ล้มนะครับ
สนามเขาทำมาแล้วสะอาดอ้าน
นะครับ
แบบมันไม่มี
ช่วงนี้นะครับ ที่เราติดตาม
แล้วมัน ประหยัดมากเลยเห็นไหม
ก็อีกไม่กี่ชั่วโมงครับการแข่งขันระยะ 250 เมตรในวันนี้นะครับ
ต้องมาดู
การแข่งขันเรือประเพณีชิงแชมป์
นั่งแต่
ประเทศไทยประจำปีพุทธศักราช 2564 ก็จะเริ่มขึ้นในเวลา 250 เมตรซึ่งเมื่อวานนี้นะ500 เมตรนี่
เนี่ยท่านดูทีมนี้สิสิงห์ปทุมก็
ต่อสู้กัน
อันดับหนึ่งเหมือนกันนะสิงห์ปทุม
จนช่วงท้ายเลยนะครับที่เรือประเพณีหรือว่าเรืออนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมอีสาน ยังไม่มี
แดดมาส่องปุ๊บมันจะ
เลยเดียว
อาจจะไม่สะดวกก็ได้แต่ระหว่างนี้มันชมดูได้เดี๋ยวผู้ชมจะพาไปดูฝั่งนู้นได้ไหม
นะครับทุกท่านไปยินดีด้วยนะครับสำหรับ เรือ จากจังหวัดศรีสะเกษนะครับมีถึง2ลำนะครับที่ร่วม
ไปชมดู ผู้ชายเขาจะ
ประเทศไทยปีนี้ด้วย
รอเวลา
ก็ ไทยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับ
ที่จะ
บุตรหลานแล้วก็
เวลา
พ่อแม่พี่น้องนะครับของชาวศรีสะเกษด้วยนะครับ
ครับ นะครับก็เอาละครับบรรยากาศก็เริ่มที่จะใกล้เข้ามาแล้วนะครับพี่น้อง
เป็นสถานที่เดิน แล้วก็นั่งชมได้อย่างมีความสุข
ตอนนี้การถ่ายทอดนะฮะโอ้โหน้ำมันกำลังเดือดเลยใกล้ทอดแล้วนะฮะ
รอเรือก็นั่งรอเวลารอความ
ใช่อีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับแฟนเพจ ไลฟ์สดนะ
ทางนี้ก็เป็น
ยัง
ล็อก
เฟซบุ๊กของสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ที่นั่ง ชมก็สะดวก แล้วก็
ครับผมโอ้โ
สบาย
ไม่
ห
ด้วย
ตอนนี้ อ๋อนี่ตอนนี้เขามีจุด
ต้นไม้ร่ม
ทางกองอำนวยการได้ทำจุดถ่ายรูปหรือว่าจุดเช็คอิน
มีขนมกินด้วย ไม่ขายนะ
นะทางด้านหน้าเวทีพิธีเปิดเนี่ยใครที่อยากจะถ่ายรูปนะครับ
ด้านนี้มี
ก็มาถ่ายได้ตรงนี้
ชมพาไป
แล้วก็เอารูปเรือเอาอะไรมาตั้งนะครับ
ดูด้านนู้นก่อนเนาะเนี่ยฝีพายกำลังจะเตรียมความพร้อม
ให้ท่านได้ครั้งหนึ่งท่านมาที่สนามนี้ท่านมาถ่ายรูปตรงนี้เป็นจุดเช็คอินครับเพราะว่า
ก็ ทุกท่านอ่ะพร้ อมทุกนาที พอได้ยินเสียงประกาศเราก็พร้อมเลยทีมงานเขาก็พร้อมทันที
แต่งผ้าม่านไว้สวย นะครับแล้วก็
เนี่ย
เอาด้านหลังเนี่ยเป็นเวที
ร่มหมากรากไม้ร่มเยอะแยะหมดเลย
นะ
ไม่ต้องกลัวว่าร้อนท่านผู้ชมเนี่ยดูสิ ที่นั่งก็สะดวกสบาย แล้วก็มีร่มไม้ กันตลอดเลยในฝั่งนี้มี ต้นไม้ร่มไม้เยอะแยะเลย พาไปดูทางนู้นก่อน ฝนจะตกกัน ต้นกลองมันมาทางอย่างบา
จันกันเนี่ย
แล้วแบบ มีความสุขบรรยากาศแบบนี้หาดูไม่ค่อยง่ายๆนะ เพราะว่าอย่างที่นี่เขาก็ทีมเขาประชุมพร้อมประชุมกันแล้วก็พอ พอได้ยินเสียงประกาศทางฝ่ายกองอำนวยการพวกเขาก็จะ ลง พร้อมเลยเห็นไหมสถานที่แต่ละจุดละจุดมันอลังการมันน่าเที่ยวมากและมันสนุก ดูท่านผู้ชม ทุกคนก็ มีความตั้งมั่นว่าจะต้องเอาแชมป์ให้ได้เพราะว่า ทุกคนก็ ต้องเตรียมความพร้อมทุกเวลาทุกนาทีพอเขาประกาศ เขาก็จะพร้อมลงทันทีที่จะไปลง สนามที่จุดปล่อยทันทีเลยท่านผู้ชมดูสิแต่ละทีม ท่านผู้ชมมาชมได้นะหรือไม่วันนี้ก็สะดวกชม ก็ ชมทางช่อง ไทย PBS ก็ได้นะครับถ้าไม่สะดวกชมในทาง ช่องทางใดช่องทางหนึ่ง อันนี้เขารอความพร้อมแล้วล่ะที่จะ ปล่อยจุดปล่อย เนี่ยพามาชมที่นี่เลยท่านผู้ชม เห็นไหม มันสวยงามมากมายมันอลังการ มันสนุกมีความสุขมีความสนุกกับ ประเพณีซึ่ง มันสุดที่จะบรรยายได้ท่านผู้ชมจ๋าเนี่ยดูสิ โอ้โห สนุกมากเลยบรรยากาศ เขาจะปล่อยทีละสี่ลำนะ สี่ลำ สี่ลำ ซูมให้ ซูมกล้องเข้าไปดูสิว่า บริเวณจุดนี้คือจุดปล่อยนะครับ เห็นไหม พอทางกองมาการประกาศปุ๊บ ส่งสัญญาณเขาก็ปล่อยไปได้เลยแล้วก็ลุ้นกันว่า ลำไหนจะเข้าเส้นชัย ก็เดี๋ยวรอติดตามในช่วงถัดไปนะครับ เห็นไหม มันสวยงามมากเลย เดี๋ยวต้องใส่คำหนึ่งก่อน โอเค เห็นไหม บรรยากาศล่าสุดตอนนี้เวลาก็ 10:33 น.เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้รับชม การแข่งขัน ในช่วงถัดไปในเวลานี้เขากำลังรอความพร้อมอยู่เขาจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเวลามาตรฐานอย่างมากมายเลยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น การแข่งขันเนี่ย อะไรก็แล้วแต่มันต้องพร้อมคือมีทุ่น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 เห็นไหมทุ่นสีขาวๆท่านสังเกตว่า เป็นกองทุ่นระดับ แต่ละช่วงละช่วงละช่วงช่วงไปตลอดแนวเลยมาตรฐานของสนามที่นี่เพราะฉะนั้น มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปดัดไปเพื่อที่จะไปประยุกต์ใช้กับ ทีมอื่นๆหรือว่าหมู่อื่น หรือสนามอื่นก็ยินดีทางนี้เขาก็เปิดโอเพนให้มารับ มาเรียนรู้มาศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมไปได้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยลำนี้ก็กำลังเข้ามารอคิว รอลำดับต่อไป พอทางทีมนี้ปล่อยปุ๊บ ทางนี้เข้าสวมเลย เข้าไปประจำตำแหน่งเลยประจำตัวตามที่ จะปล่อยในนาทีถัดไป เห็นไหม โอ้สุดยอดเลยอ่ะเห็นไหมมันไหมท่านผู้ชม เห็นไหมนี่ต้องแบบนี้ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งที่เด้อกดได้เลยถ่ายภาพนิ่งที่ ก็รอสัญญาณนะ ถ้า ในสุด โดรนถ่ายภาพมุมสูงครับท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่าเป็นของช่อง ไทย PBS ละมั้ง ไปแล้ว กดกลับเรียกขึ้นไปแล้ว เจ้าของโดรนเรียก จะไปคืนแล้ว ถ่ายภาพ กล้องจะจับ ลมมากท่านผู้ชมเสียงอาจจะเข้าไปในกล้องเด้อเพราะว่า ลมมาจากทางทิศเหนือมันก็เลยทำให้ มีเสียงพรึบๆบ้างเป็นบางตอนบางตอนเด้อ อาจจะมีเสียงลม ตรงนี้คือจุด ปล่อยนะครับ รอสัญญาณ ทางกองอำนวยการ เทพศักดิ์สิทธิ์น่ะ เข้ารอบให้ได้เลย <laughs> เนี่ย เทพศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว มาจากธาตุภูมิสุรินทร์นะครับ ไปแล้ว โอ้โหสุด รอคิวท่านผู้ชมรอ เตรียมพร้อมทุกวินาที หน่วยสเปรย์ ราดราดูความเรียบร้อยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะดูแลในส่วนหนึ่ง เพื่อเตรียมความพร้อม สุดยอดของการแข่งขันเรือประเพณี ที่เกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำคำจังหวัดศรีสะเกษ เนี่ยมาแล้ว เทพเจ้าแม่ประดู่ทองนี่ ครับกำลังขยับเข้ามาแล้วเพื่อที่จะ รอ มาไปเข้า สนุกมากเลยคลึกครื้นหมดเลย นี่55ฝีพาย55ฝีพายครับท่านผู้ชม